สตาร์ทชีวิตที่ใช่ได้ที่นี่กับคอนโดใหม่ใจกลางบางนาที่แท้จริง
ให้ห้องหน้ากว้างเฟอร์แน่น แถมใกล้ Mixed Use ใกล้เซ็นทรัลบางนาแค่ ห้าร้อย เมตร
และที่นี่คือ เอสเซ็นท์ บางนา โครงการคอนโดคุณภาพโดยเซ็นทรัลพัฒนาครับ
Hi, I'm so excited. Let's go to shopping กันนะคะคุณน้อยไปกันค่ะ Shopaholic อย่างคุณนาย แน่นอนว่าเซ็นทรัลจะต้องเป็น number one ใน list ที่คุณนายไปโลดแล่นมาแล้วแทบทุกสาขา แต่เมื่อมาถึงบางนา คุณนายจะต้องสะดุดตากับสำนักงานขายคอนโดใหม่ ที่อยู่ที่ชั้น สอง ของเซ็นทรัลบางนาแห่งนี้ค่ะ ไปกันค่ะช้อปปิ้งกันค่ะแจงกิ้งเจกี้แจงกิ้งน้อยเหนื่อยไหมคะวันนี้เข้ามาก่อนนะคะ
ไหน ๆ ก็มาเซ็นทรัลบางนาแล้ว มาครับมาครับ มาช็อปคอนโดต่อเลยครับคุณนาย และเตรียมตัวเป็นเซ็นทรัล Citizen พร้อมรับสิทธิพิเศษที่เหนือกว่า ไม่ว่าจะเป็นที่จอดรถ สิทธิส่วนลดในศูนย์การค้าคะแนน The วัน กับคอนโดใหม่ที่ใกล้เซ็นทรัลบางนาที่สุดในเวลานี้ ที่นี่เอสเซ็นท์บางนา
ช้อปปิ้งเซ็นทรัลมาก็เยอะละ ถึงเวลาแล้วค่ะที่จะต้องมีคอนโดของเซ็นทรัลพัฒนา บนทำเลศักยภาพ ใกล้ห้างเดินทางสะดวก ที่มาพร้อม Quality of Life ใส่ใจผู้อยู่อาศัยในทุกมิติ ไม่เชื่อก็ให้คุณพ่อบ้านซึ่งเป็นลูกบ้านตัวจริงของเซ็นทรัลพัฒนา มา confirm ได้เลยค่ะ
ชาวบางนานะครับที่อยากมีคอนโดใหม่ตอนนี้ ผม recommend เอสเซ็นท์บางนาเลยครับ กับทำเลที่ตั้งสุดร้อนแรงแห่งปีตอนนี้ ในช่วงต้นบางนาเป็นบางนาที่แท้จริง ไม่ได้นิยามขึ้นมาเอง บนเส้นบางนาตราด ยี่สิบสาม ใกล้ถนนใหญ่ และเดินเพียง ห้าร้อย เมตร ก็พุ่งตัวเข้ามาช็อปที่เซ็นทรัลได้เลย
ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย แต่แวดล้อมไปด้วยความสงบ เหมาะแก่การพักอาศัย ออกแบบได้อบอุ่น Feel Like Home ในแบบ Modern Geometric ผสมกลิ่นอายเรโทรร่วมสมัย Inspired by Modern Next Generation มีพลังและให้ความสนุกสไตล์หนุ่มสาวชาวเมืองที่สุดค่ะ
โครงการนะครับจะมาในรูปแบบคอนโด low-rise สูง แปด ชั้น สอง อาคาร ตั้งอยู่บนที่ดินขนาดประมาณ สอง ไร่กว่า มีจำนวนยูนิตพักอาศัยแบบส่วนตัวแค่ สองร้อยแปดสิบห้า ยูนิต พร้อมที่จอดรถ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ไม่รวมจอดซ้อนคันครับ
ที่นี่มาพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน เริ่มที่ชั้นหนึ่งต้อนรับทุกท่านอย่างอบอุ่นเสมือนบ้านด้วยสวนสวยๆ อย่าง courtyard garden เล่นระดับ เป็นพื้นที่สีเขียวส่วนกลางสำหรับนั่งเล่นนั่งพักผ่อน และเราก็จะเห็นพื้นที่สีเขียวแบบ pocket garden ทั่วอาคาร เสริมความสดชื่นร่มรื่นได้ดีมากๆเลยค่ะ
ส่วนกลางหลักก็จะอยู่ที่อาคาร A นะครับ เข้ามาในตัวอาคารปุ๊บ ก็จะพบกับล็อบบี้ต้อนรับที่ออกแบบได้อย่างสวยเก๋ มีที่นั่งพักผ่อน ที่นั่งต้อนรับแขกได้หลากหลายมุม และเชื่อมไปที่โซน outdoor ครับ ก็จะพบกับ laundry area เป็นโซนบริการเครื่องซักผ้า ที่สามารถนั่งรอได้ไม่มีเบื่อ พร้อมตู้ vending machine ให้บริการด้วยครับ
ขึ้นมาที่ชั้น สอง ก็จะพบกับ Meeting Room ให้เราได้ใช้ประชุมแบบส่วนตัวส่วนตัว และขึ้นมาที่ชั้น สาม สำหรับสาย Active จะต้องกรีดร้องเพราะมีทุกอย่างที่ Sporty Boy and Girl ต้องการ ทั้งฟิตเนส เครื่องเล่นหลากหลาย โปร่งสบายเปิดรับวิวธรรมชาติ ทั้งวิวสระวิวสวนสวยๆ งามๆ ด้วยผนังกระจกบานใหญ่ พร้อมสระว่ายน้ำ lap pool ให้ได้มาว่ายน้ำออกกำลัง และแช่น้ำในวันสบายๆ รวมถึงมีจากุซี่ outdoor และสระเด็ก มีซาวน่าให้ได้มาอบตัวผ่อนคลาย แบ่งแยกโซนชายหญิงอีกด้วยค่ะ
สำหรับสิ่งที่โครงการเขาเตรียมให้ลูกบ้านนะครับคือความใส่ใจในทุกรายละเอียด ไม่ได้มองเพียงว่าคอนโดเนี่ยคือที่อยู่อาศัยแค่ชั่วคราวนะ แต่มองว่าที่นี่คือบ้านที่คุณต้องอยู่ได้จริงในระยะยาว ด้วยการออกแบบที่ตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวัน และบำรุงรักษาได้ง่าย หรือมีเหตุฉุกเฉินก็ต้องรับมือได้ทัน อย่างเช่นมี smart drain นะครับเขาติดตั้งอยู่ใต้ชุดครัว ในกรณีเกิดเหตุการณ์น้ำรั่วฉุกเฉินเนี่ยน้ำก็จะไม่ท่วมห้อง แล้วก็ไม่ท่วมทั้งชั้น ลดความเสียหายได้เยอะเลยครับ
หรืออย่าง Smart Toilet ในกรณีที่เราจะต้องบำรุงรักษาห้องน้ำเราก็สามารถ service ได้จากในห้องไม่ต้องไปรบกวนห้องด้านล่าง สิ่งต่างๆ เหล่านี้คือโครงการคิดมาให้เราแล้วอย่างดีอยู่ได้ยาวๆ อยู่ได้แบบสบายใจเลยค่ะ ที่นี่การันตีได้ว่าห้องสวยอยู่สบายเพราะดีไซน์มาแบบหน้ากว้าง ตอบโจทย์คนเมืองฟังก์ชันครบ อย่างห้องนี้นะคะคือห้อง one bedroom ขนาด สามสิบสาม ตารางเมตร มาแบบหน้ากว้างถึง เจ็ดจุดหก เมตรเลยค่ะ
ใครได้มาเห็นห้องนี้นะครับ รับรองว่าใจละลายแน่นอน เพราะเป็นห้องหน้ากว้างสะใจ แถมแบ่งพื้นที่เป็นสัดส่วนชัดเจนเลยนะครับ ใจกลางห้องคือ living ซ้ายเป็นครัวปิดติดระเบียง ขวาเป็นห้องนอนกั้นแยกส่วน นี่แหละคือที่สุดของ layout ที่คนเมืองต้องการ
แค่ living detail ก็มาแน่นแล้วค่ะ จะจัดเป็นโซนนอนดูหนังฟังเพลง โซนรับประทานอาหาร หรือโซนทำงานก็ดูลงตัว เฟอร์ก็ให้มาแน่น ๆ แบบนี้เลย และที่เป็น signature ของเซ็นทรัลพัฒนาไปแล้ว ก็คือระบบ Smart Function ที วี Panel หมุนได้ รองรับการใช้งานได้อย่างลงตัว ซื้อทีวีเครื่องเดียวคุ้ม สอง ต่อ flip ดูได้ทั้งห้อง Living และห้องนอนเลยค่ะ
กระจกห้องนะครับก็มาแบบ temper laminate กันความร้อนกัน ยู วี กันลมกันเสียงได้ดี โซฟาชุดโต๊ะรับประทานอาหารได้แบบนี้เลยนะครับ โดยเขาใช้วัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วย และนี่ด้านนี้ยังมีตู้รองเท้า ขนาดตู้รองเท้าเนี่ยยังมี detail เลย เขายกลอยให้ทำความสะอาดได้ง่าย แถมยังประยุกต์ใส่ไม้กวาดและที่โกยผงได้ด้วยนะ และนี่คุณนายต้องกรี๊ดด้านหน้าห้องนี้เลยครับ มีตู้อเนกประสงค์ทำเป็นตู้เสื้อผ้าสำรองอีกตู้หนึ่งก็ยังได้
ครัวปิดติดระเบียงทำอาหารได้จริงจังให้ชุดครัวมาแบบมืออาชีพ ไม่ว่าจะเป็นชุดเคาน์เตอร์ครัวชั้นตู้ลอย hob hood sink โครงการจัดมาให้ครบ พร้อมระบบ smart drain ท่อระบายน้ำใต้ชุดครัว กรณีน้ำรั่วฉุกเฉินกันน้ำท่วมห้องท่วมทั้งชั้น ลดความเสียหาย และระเบียงก็ใหญ่ใช้งานได้จริงจังค่ะ
สำหรับห้องนอนนะครับก็ได้ห้องนอนแบบกั้นแยกส่วนให้ความเป็นส่วนตัว ฐานเตียงขนาดใหญ่ built-in ตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งแบบนี้โครงการจัดมาให้เลยนะ เรียกได้ว่าเฟอร์จัดเต็มห้องประหยัดค่าแต่งห้องได้เยอะเลย ช่องแสงก็ใหญ่ take view ได้เต็มที่ และใกล้กันนี้ยังมีห้องน้ำฟังก์ชันครบ สุขภัณฑ์อ่างล้างหน้า ฝักบัวอาบน้ำฉากกระจกบานกั้นอาบน้ำแยกส่วนเปียกส่วนแห้งโครงการก็จัดมาให้ครับ
ห้องนี้อยู่ได้จริงอยู่ได้ยาวเป็นห้องหน้ากว้าง feel like home ชาวบางนาจะต้องรีบมาคว้าไว้ในครอบครองแล้วค่ะ อีกห้องตัวอย่างเป็นห้อง one bedroom ขนาด ยี่สิบแปดจุดสี่สี่ ตารางเมตร ถึงแม้ว่าจะมีขนาดรองลงมาจากห้องตัวอย่างแรก แต่ก็โปร่งโล่งอยู่สบาย เพราะเป็นห้องหน้ากว้างถึง ห้าจุดหก เมตร พร้อมเฟอร์แน่นที่ให้มากว่า สิบ รายการ ที่เก็บของจุกๆ ดีไซน์มี detail ซ่อนอยู่ในทุกมุมเช่นเคย
บริเวณด้านหน้าห้องนี้นะครับ เปิดมาเจอโซนครัวก่อนเลย ครัวนี้ก็ได้เป็นครัวปิดด้วยนะ ชุดครัวมาแบบพรีเมียมครบเซ็ต พื้นที่ติดกันด้านนี้เชื่อมไปเป็นห้องน้ำฟังก์ชันครบมาแบบ smart design นะครับ ระบบท่อน้ำระบบระบายน้ำเนี่ยถูกดีไซน์ให้ระบายออกด้านข้างผนัง สามารถ maintain ได้จากภายในห้องไม่รบกวนห้องด้านล่าง เมื่อเกิดเหตุกรณีฉุกเฉินครับ
Living ก็เลิศมีพื้นที่กว้างขวาง ที วี Panel แบบ Smart Function ก็มีมาให้ ส่วนชุดโต๊ะรับประทานอาหารที่โครงการแถมมาให้นี้นะคะ ก็ทำมาจากวัสดุจากธรรมชาติที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยตัว top กับพนักพิงเนี่ยจะทำจากเยื่อหุ้มเมล็ดกาแฟ และตัวโครงเก้าอี้เองก็มาจากไม้ยางพารา จากป่าปลูกไม้ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สวยงามทนทานที่สุดค่ะ
และหน้าห้องนอนนี้นะครับก็มีตู้อเนกประสงค์ไว้ใช้ในการเก็บรองเท้า วางกระเป๋าวางของจุกจิก หรือแขวนกุญแจก็ได้ และเชื่อมมาในห้องนอนครับก็ได้ห้องนอนแบบส่วนตัวน่านอนสุดๆ ฐานเตียง ห้า ฟุต พร้อมช่องเก็บของและลิ้นชักด้านใต้ ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่สะใจ พร้อมด้วย dressing table เข้ามุมกับสตูโครงการก็มีให้รู้ใจไลฟ์สไตล์คนเมืองจริงๆ
คุณนายบอกได้เลยค่ะว่าเมื่อคุณเห็นห้องนี้คุณจะต้องอยากสตาร์ทชีวิตที่ใช่ได้ที่นี่แน่นอนค่ะ
อยากมีคอนโดใกล้เซ็นทรัลก็ต้องจัดคอนโดของเซ็นทรัลพัฒนาถึงจะสุด ยิ่งถ้าคุณนะครับกำลังมองหาคอนโดใหม่ในโซนบางนานี้พลาดไม่ได้เลยกับที่นี่เอสเซ็นท์บางนา เพราะอยู่ที่นี่นะครับจะไปไหนมาไหนก็สะดวก ใกล้ถนนใหญ่เชื่อมต่อบางนาอุดมสุขศรีนครินทร์ใกล้ บี ที เอส บางนาและอุดมสุข แถมยังใกล้ เอ็ม อาร์ ที สายสีเหลืองสถานีศรีเอี่ยมและศรีอุดม โดยโครงการมี shuttle bus รับส่งไปที่สถานีศรีอุดมให้ด้วย อีกทั้งอนาคตนะครับยังมีรถไฟฟ้าสายสีเงิน วิ่งเชื่อมสุขุมวิทถึงสุวรรณภูมิ และและและสถานีใกล้ๆนี้นะครับอาจจะมีสกายวอล์กเดินเข้าศูนย์การค้าได้ด้วยนะ
และที่นี่คือคอนโดใหม่ให้ครบ ใกล้เซ็นทรัลบางนาที่สุดแค่ ห้าร้อย เมตร พร้อมให้คุณสตาร์ทชีวิตที่ใช่ได้ที่นี่ ตอบโจทย์ครบทั้ง Live Work Play ให้ห้องหน้ากว้างอยู่สบายเฟอร์ครบ การันตีความเนี้ยบความสวย ความมี detail ที่ใส่ใจทุกการออกแบบ พร้อมบริการหลังการขายอันยอดเยี่ยมอย่างแน่นอนค่ะ
ทำเลบางนาทุกวันนี้นะครับกลายเป็นเมืองใหญ่ที่มีครบเต็มไปด้วยครอบครัววัยเรียนวัยทำงาน มีชีวิตชีวา มีทุกสิ่ง ทั้งห้างสรรพสินค้า อาคารสำนักงาน ศูนย์การประชุม สถานศึกษา และสถานพยาบาลชั้นนำมากมาย แถมยังเชื่อมบุญวิถีอุดมสุข ซึ่งกำลังขึ้นแท่นเป็น Digital and Creator Hub แห่งใหม่ของกรุงเทพแค่อึดใจ การันตีศักยภาพของทำเลแบบเหลือล้นจริงๆครับ
และแน่นอนว่าเมื่อคุณได้เป็นลูกบ้านของที่นี่แล้ว คุณจะได้เป็นหนึ่งในครอบครัวเซ็นทรัลในฐานะ Central Citizen ได้รับสิทธิพิเศษที่ใช่และเหนือกว่า ทั้งสิทธิจอดรถของลูกบ้าน สะสมคะแนน The วัน พร้อมรับส่วนลดและบริการพิเศษจากแบรนด์ในเครือเซ็นทรัลกรุ๊ปเป็นต้นค่ะ
วันนี้นะครับโครงการเปิดสำนักงานขายให้ทุกท่านเข้ามาเยี่ยมชมกันแล้ว โดยสำนักงานขายเนี่ยจะอยู่ที่ชั้น สอง ของเซ็นทรัลบางนา อยู่ตรงข้าม เอช แอนด์ เอ็ม ไว้มีโอกาสเข้ามาเยี่ยมชม และให้ เอสเซ็นท์ บางนาคือทุกคำตอบของคำว่าใช่ในชีวิตคุณกันครับ
สำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ